เขาส่งแดงขึ้นมาทับโซนมัน
ดูเพื่อนดูเพื่อนเพื่อนเล่นตรงไหนเล่นตรงนั้น
มันเอาเพื่อนไปมันเอาเพื่อนไป
มาข้างหลังนะมาข้างหลัง
ขวาไว้ขวาไว้ขวาไว้
ปิดตัวชุบด้วยปิดตัวชุบด้วย
เขาส่งแดงขึ้นไปชุบเพื่อนด้วย อย่าลุมเยอะเกิน
สวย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 เอาแม่งหมดเอาแม่งหมดเอาแม่งหมด
เอาเพื่อนไปชุบ
รถหมอวาร์ปซะด้วย
โรงพยาบาลในเมือง
ไม่ได้ใส่คันเร่งไม่ได้ผ่อนทำไมผ่อนทำไม
ไปกำลังเข้าเมืองแล้วกำลังเข้าเมืองแล้ว ถึงในเมืองแล้ว มาแล้วจะถึงแล้วถึงแล้วแลแดงแล้วเลยแลแดงแล้ว อีกนวดไปเลย
ทนนี่ไงข้างหน้า คันขาวอ่ะ
กันไปคุกกัน
ทุบกันทุบกันก่อน
มาแล้ว หน้าบ้านหน้าบ้าน
ข้างโรงพยาบาลข้างโรงพยาบาล
พาวลงมาเยพี่ในพาว
จีผมมาจีผมอยู่นี้กัน
ออดี้ออดี้รถ
เป๊ะ
ไว้กูไว้กูไว้
แล้วที่โอนปล่อยแล้วครับปล่อยแล้ว
วิเราขับ
มีทางเลือกแล้ว เนี่ยกูออกมาตรงข้าม
คุณ
ตีกันนี่ไม่ได้อุ้มไม่ได้หรอไม่ได้ห่อ
เฮ้ยมันตกมันตก
มันตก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 
จิกูจิกูจิกู
ลงกันลงกันลง
นากามาลงบาลแดงนากามาลงตรงบาลแดง
ลงลง
ลงลง
นากามาลงตรงบาลแดงนากามาลงตรงบาลแดง
ตกฝั่งนู้น
ไปลงไป
เล่นบ้านเรา
ไอ้บูขับเลย
กูตกฝั่งนู้น
ตั้งโซนบาลแดงก่อนตั้งโซนบาลแดง
เพื่อนโดนยิงเยอะบอลแดง
โซนบอลแดงโซนบอลแดง
ตั้งโซนบาลแดงให้ได้ตั้งโซนบาลแดงให้ได้ค่อยๆเล่น
เขาส่งแดงขึ้นมา เขาส่งแดงขึ้นมา
มึงปิดตรงบาลเลอร์แดงมันดิไอ้เหี้ยของมันน่ะไอ้เหี้ย
เขาส่งชุบเพื่อนด้วยนะ
แดงเหี้ยของมันน่ะ
ไปเยอะไปเยอะไปเยอะ
ได้ขึ้นมาได้ขึ้นมา
ล้มล้มล้มครับล้ม
เอามันเอามากลับมาด้วยอุ้มมากลับมาด้วยอุ้มมากลับมาด้วย
ทำบ้านข้างหลัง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 
เขาส่งแดงขึ้นมาทับโซนมัน
ดูเพื่อนดูเพื่อนเพื่อนเล่นตรงไหนเล่นตรงนั้น
มันเอาเพื่อนไปมันเอาเพื่อนไป
ทำบ้านข้างหลังนะทำบ้านข้างหลัง
ไปไว้ขวาไว้ขวาไว้
ปิดตัวชุบด้วยปิดตัวชุบด้วย
เขาส่งแดงขึ้นไปชุบเพื่อนด้วย อย่าลุมเยอะเกิน
สวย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 เอาแม่งหมดเอาแม่งหมดเอาแม่งหมด
เอาเพื่อนไปชุบ
ไอ้โจบี้ชุบ
เอาแดงขึ้นมาเราส่ง
ดันขึ้นมาเพื่อนดันขึ้นมาเพื่อนดันขึ้นมาเพื่อน
ดันช่วยเพื่อนดันช่วยหมด
ไปเล่นไปเล่นไปเล่นไป
ทำบ้านเลยทำบ้านก่อนทำบ้านก่อนทำบ้าน
ไม่ไหวนะกาไม่ไหวจริง กาไม่ไหวจริง
มึงเอามึงเอาส่งไปให้ก่อนด้วยนะเขาส่งมึงเอาส่งกลับไปเดี๋ยวผมกลับไปให้ ได้ขึ้นมา ได้ขึ้นมา
ตายไม่ตายไม่ตาย
เบอร์ดีเบอร์ตัวนี้ดิ
ได้ขึ้นมา
ไม่ไหวตัดนอนเยอะชิบหายไอ้เหี้ย
ตายไปแล้วตายไปแล้วตายไปแล้ว
ไหวเหรอไหวเหรอ
ขวาไว้ขวาไว้ขวาไว้
ทำเหี้ยอะไรของมึง
โทษพี่ผมเห็นศพ พี่แหลมผมมาช่วย
มามาช่วยเพื่อนริมนี้ฮัลโหล
ปิดตัวชุบปิดตัวชุบ
ปิดตัวชุบดิ
สวยสวยสวยเพื่อนขึ้นเพื่อนขึ้นเพื่อนขึ้น
ช่วยหน่อยยิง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 หน่อย
ยืนหน่อยยืนหน่อย
ชุบเพื่อนเขาส่งชุบเพื่อนมึงอย่าหิวจะเล่นชุบเพื่อนเอาส่งเขากลับมาให้ชุบเพื่อนเอาส่งเขากลับมาให้ชุบเพื่อนเอาส่งมึงเอาส่งเขากลับมาให้ชุบเพื่อนให้หมด
เอาศพเขากลับมาแล้วชุบ
เอาส่งเขากลับมาให้ชุบเพื่อน มึงอย่าโซน
มึงยังไม่ได้อีกมึงยังไม่ได้อีก
ไม่ได้มีอะไร
เข้ามาเดินเข้ามาเพื่อน
มาดิเฮีย
ตายไม่ตาย
มึงเอาส่งเขากลับมา
ผมชุบนะผมชุบนะ
มาเลย
โง่ไอ้เหี้ยมึงโง่ชิบหายเลยไอ้สัตว์
หัวต้นหัวต้น
ทำอะไร เฮ้ยดูผม
มึงมา
เขาชุบอยู่บ้านเราเขาชุบอยู่บ้านเรา
เฮ้ยดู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 โขดูโข
มึงเอา
ไอ้เว้ยไอ้เว้ยไอ้เว้ยใจเย็น
เพื่อนด้วย
ให้ให้เพื่อนกลับมาเล่นที่บ้าน
กลับมาเล่นที่บ้านกลับมาเล่นที่บ้าน
กลับมาเล่นที่บ้านกลับมาเล่นที่บ้านเอาสู้กลับมาเล่นที่บ้าน
มึงชุบเพื่อนด้วยมึงชุบเพื่อนด้วย
กลับมา
กลับมาเล่นบ้านเราก่อนกลับมาเล่นบ้านเราก่อนมึงปิดตัวบ้านเราให้หมด
เอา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 
ผมชุบชุบเพื่อนอยู่นะชุบเพื่อนอยู่
เอาศพมันกลับมาเอาศพมันกลับมาที่นี่
ฝั่งขวาฝั่งขวาผมชุบเพื่อน
พี่แหลมช่วยหน่อย
เหี้ยโง่
เอาศพมันกลับมาที่นี่
คนนั้นอ่ะ
มันจะหมดแล้วไอ้เหี้ยมึงดูดิพวกโง่จะหมดแล้ว
ดันขึ้นมาหน่อย
ไม่มาอยู่ข้างหลัง
ไหวเราไหวเราไหวเราไหว
พี่เล่นด้วยกันหน่อย
โดนยิงบีบีกูโดนยิง
โอเคโอเคตายตายตายแล้ว
เฮ้ยอย่าลึกเกินอย่าลึกเกิน
มันกลับไปเอามันกลับไป
อย่าลึกเกิน
ไม่ได้จะปีนะตอนเนี้ย
ตัวนี้ตัวนี้ไม่ตายตัวนี้ไม่ตายเพื่อนไปชุบเพื่อนไปชุบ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 เพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ชุบเลยชุบเลย
มึงเอาศพมันกลับมามึงเอาศพมันกลับมามึงเอาศพมันกลับมากองมึงเอาศพมันกลับมากองมึงฟังกูมึงเอาศพมันกลับมากอง
เฮ้ยดูเพื่อนด้วยนะเว้ยไอ้เพื่อนตกหล่นนะเว้ยไอ้เพื่อนตกหล่นนะเว้ยดูเพื่อนด้วย
เกิดเกิด
ใครใครเอาศพได้มึงมึงมึงอุ้มติดมือดิมึงอุ้มติดมือดิ
เฮ้ยล้มล้มอุ้มดิอุ้มดิ
เอาปัญหาไปไหนวะ
มึงเห็นกูไหม
เอาเอาเอาไม่เชี่ยกูลงโง่เลยน่ะ
เฮ้ยอุ้มศพติดมือใครไม่ได้ทำอะไรอุ้มศพติดมือใครไม่ได้ทำอะไรอุ้มศพติดมืออุ้มศพติดมืออย่านัว
ข้างหลังเขาตบเยอะเลย
ตบเขาอยู่ข้างหลังเยอะ
เฮ้ยอุ้มแยกไปแล้วไปห่ออุ้มแยกไปแล้วไปห่อ
เขาเหลืออยู่
ท้องส่งมึงฟังขึ้นรถอุ้มแยกไปแล้วไปห่อเร็ว
อยู่ซ้ำรถก่อน
ยังมีตัวเหลือยังมีตัวเหลือ
ช่างมันช่างมัน
กระจายศพนะพวกมึงรีบกระจายศพไปอุ้มปล่อยไอ้ตัวที่เหลือ
ลุงลุงอยู่ไหนลุง
มาเนี่ยเพื่อน
ลุงอยู่ไหนลุง
ออกไปคนที่ต้องออกไป
เรือต้องห่อแล้วเรือต้องห่อแล้วไม่ไม่ทันแล้ว
นี่ผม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 
ห่อห่อออกเลยห่อออกเลย
แยกไปหอ
ลุงอยู่ไหนลุงลุงลุงรถอยู่นี่ลุงฮอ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 ลุงมีห่อไหมลุงมีห่อไหมห่อห่อเลยลุงเดี๋ยวไม่ทันห่อห่อ
แยกห่อเลยออกไปแยกห่อเดี๋ยวนี้ออกไปแยกห่อเดี๋ยวนี้
ห่อ
เขาส่งมึงฟัง
เร็ว
ออกไปแยกห่อเดี๋ยวนี้รีบไปรีบไป
ลุงสลับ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 พี่เร็ว
ออกไปเลยไม่ต้องรอเพื่อนมึงไม่ต้องรอเพื่อนแล้ว
ไปไปไปเร็วเร็วเวลาจะไม่ทันลุงเฮ้ยเขาวนเขาตามเรานะ